นี่เป็นไทยเรื่องจอ ได้กุญแจแล้วนะ โอ้ I am money
เฮ้ย ไอ้นี่หยุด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 
เฮ้ย ใครได้ก่อนก็เอาไปเลย อ้าว กูได้125 บาท ทั้งสองนะ
เฮ้ยใครเก็บตังค์ กูต้องเก็บ300ไม่มีผง
มึงไม่ต้องเก็บ กูบอกไง
พ่อเหี้ยอะไรไม่มี
ก็บอกไม่มีอ่ะ
พ่อมึงตาย
ห้องสี่ไม่ใช่เหรอ
ก็เข้าห้องลับไง เอ้ย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร เมื่อกี้ห้องอะไร ห้องห้า รอก่อน ห้องเจ็ดต่อไป ใช่ไหม ต่อไปเก้า
ไปไม่ทันบอก ล้างตายอีกแล้ว
อยู่ดีมีใครรอดมีใครไป
กูยังเก็บเงินไม่ได้เลยอ่ะมีแต่คนแย่ง
ต้องกลัวห้องกาก โอ้เหล็ก
เจอกันค่ะ เจคนละห้อง
เจอคนไฟแตก
ปล่อยเจอมันนี่2 ล้านบาท
ไอ15 บาท
พ่อจะแกแล้ว
กูเจอ156เฮ้ย65
ไอกิโล500กู100ไอต้า300จะถามไม่ใช่
ขออ้าวไม่ทัน ไม่เป็นไรหาใหม่
ปิดได้เหี้ย
เจอไหมชิทาน
เจอ
เจออะไร
ถามไม่ใช่
อยู่ไหน
เจได้ร้อยนะลงมา
ไหน หาถ่านไฟฉายไง
ตายเลย
นี่
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยกูไปไม่ได้
เอาเลย
เฮ้ยกูไปไม่ได้
โอ้แม่งมาหล่นตอน205
ไป
ไปเลยไปเลยไปเลยจิมม่า
บาทละ
ต้าเก็บเงินกูไม่เก็บแล้ว
กู210 บาทแล้ว
เก็บเงินเด้อกูไม่เก็บแล้ว ต้าเงินต้า โอ้ยเหี้ย
หากุญแจดิ
300อย่าง โอ้ต้าไม่ได้ซื้อแค่นี้
ไปต่อ อย่ายุ่งกันกูขอตู้นี้
มามา มา
ไป
อืม
เอาอีกแล้ว ตู
ขอร้องเลย
เฮ้ยเจอที่แงะ
เอาเลยเอาเลย จับขวานกูไม่
นี่นถ้ามึงครบ500แล้วมึงก็พอ
โอเค
ให้ต้าเก็บด้วย300เองต้า
เสียงเอ้ยกึม
มาเลยมาเลยมาเลย
รอยชี้ก่อน เร็ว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 
ออก
ไป
ไม่กูนำเอง เมื่อกี้เท่าไหร่วะ
ไม่ได้
22
กูได้ยินเสียงคือ โอ้ยทำไมหลอดไฟเมื่อกี้เป็นสีแดงวะ
เอาไป
ขอให้ชี้ เฮ้ยเจอพาเตอร์มีใครเลื่อนรถไหม
นี่
ต้ามึงโดนไม่ใช่เหรอ
ไม่ แล้วด้วย
เตรียมตู้เตรียมตู้
ไม่มา มาโก้
เพื่อ เช็ค
มาไหมมาไหม
27ดุนมา เดี๋ยวกูขอหาเงินก่อน
ไม่มีใช่ไหม
ตอนนี้กูโดนแย่งรัวๆเลย
โอ้ไม่ใช่
ผ่าน
สามแนว
ปะ ไป27นั่นแหละ กูบอกแล้ว27ดุน
คนละตู้
กูขอตู้นี้ กูเข้าแล้ว แล้วออกมาแล้ว มา ตอนแรกเท่าไหร่นะ
ตามตูมา ร้อยต้าก่อนไหม เนาะ เออว่ะ
คุณได้เยอะมากเลย
อย่าติดเด้อสาธุ
สาธุขอให้ตายไม่ติด
ไอ้ต้า มึงทำเหี้ยอะไร
I don't know
ต้ามึงพูดอะไรเมื่อกี้
ใครก็พี่หาม รถมาซวยเลยนะ ซ้าย
กูไปถูกแล้ว โอ้ยอย่าติดนะสาธุสาธุ
ขวา
โอ้
ไหลดาว
ไอ้มึงต่อยคนเดียวแล้วจ้ะ เฮ้ยเมื่อกี้กูเจอไม้กางเขนวางไว้ไอ้สัตว์
ใช่เหรอ
เออ
ไม่เก็บอ่ะ
เก็บไม่ทัน
กูเก็บทันนะ
ไอ้สัตว์เอา
กูขอกูขอกูขอ ของกูของกูของกู
ของกู
ของกูของกู
ของกูเออเออ
กวาดเงินกวาดเงินเหมือนคนไม่มีเงินอ่ะ รอด้วย
เฮ้ยกูไปถูกทางว่ะ
85อีกแล้วอ่ะมีแต่55
ฮ่าฮ่าฮ่า เปิดประตูแล้ว
ไปแล้วก็ ไอ้เหี้ยชี้ไอ้ควายพ่อเหี้ย
พ่อเปรต พ่อไอเลิฟโด แจ็ค เฮ้ยลอยต้า ของไง
มาคนตู้ นี้
ขอตู้นี้
นี้ กูล้างเท้า
มา
ไปแล้วกูเด้อ พ่อทำไมหน้าเหีเอ้ยใช่ ใครรู้กู กูระแวง สวัสดกัดตูด
เอ้ยไอ
ลดนิดเดียวนะ กูมี ไม้กางเขนกูจะจับตูดมึง เดี๋ยวขอเก็บของ
ขอ
เอ้า Figure แล้วเหรอ
อย่าเปิดเก๊ะอย่าเปิดเก๊ะอยากให้ตาเปิดเก๊ะ
Figure แล้วเหรอ
เปิดเก๊ะ
อ้าวกูบอกหน่อย อ้าวโดน
ตรงไหนตาเนี่ย
อ้าว
150 บาท เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อันนี้หน้าที่ใคร
เจอแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวกูจะหาช่วยอีกแรงหนึ่ง
พยายาม
ใช่
ได้
แล้วเองก็เป็นเงา
พี่โน่เสียงใกล้ๆ
โอเคได้แล้วเล่มหนึ่ง
ไว้
เฮ้ยมึงอย่ามาทางกูนะเว้ย
นี่มันหันหน้ามาหา
ไม่ใช่แม่มึงนะเว้ย
เจอแล้วหนึ่ง
ด้านหลังอ่ะมันจะมี
ระวังวิชานะระวังด้วย
ตรงไหน ฝั่งไฟฉายพี่โน่
เคาน์เตอร์ตรงเคาน์เตอร์เปล่า มันไปตรงโคมไฟอ่ะโอเคมันไปทางเคาน์เตอร์แล้ว
อะไร
มือสั่นช่วงนี้ไม่ได้ช่วยเพื่อน
ไอ้เหี้ย
ครบยังครบยัง
มาทางกูแล้วมาทาง
เดียวอีกเดียว
อยู่แถวกูอยู่แถวกู
ดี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 
เฮ้ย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 
ระวังตัวเป็นเขา
รอด้วยรอด้วย
อยู่ด้านล่าง
กูติด พ่อมึงตาย โอ้ ชีต กูเข้าตู้แล้ว
ก้มลงก้มลง
กูเข้าตู้แล้วออกตู้มาไม่ติดตัวมาแล้วกูก็รีบเดินออก กูถ่ายคลิปไว้ คลิปเป็นพยาน
ถ่ายเหรอ
ไอ้เหี้ย กูเดินทะลุได้เฮ้ยชี้
ก็มันทำได้
คลิปเป็นพยานให้กู
ตามมา
คลิปเป็นพยานให้กู
พี่โน่เสียสละเสียสละ
นะ
สมุดอยู่ด้านล่างหมดเลยสามเล่ม
พ่อมึงเอ้ย
นี่กูทำเอง
ไม่เป็น
มาแล้วมา
กูมาทาง
บอกเราไปฟัง ตรงไ
สองเล่มพี่โน่
อยู่ตรงไหน
เดินตรงอย่า เสียงใกล้ๆมึงอ่ะมานี่
อย่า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 
โดดดิจะเดินทำไม
เสียงอยู่อ๋อนี่ไง โอ้เชิด